อย่าลืมหิวคำคมเด็ดๆจากปากคุณบอลเชิญยิ้มคงเป็นแง่คิดดีๆให้กับคนไทยอีกหลายคนได้สู้ชีวิตต่อไปแต่พอมีแล้วก็อย่าลืมถามกันนะครับว่าทานข้าวหรือยังส่วนตอนนี้ได้เวลากลับไปดูผู้หมวดขาโจกันอีกทีมาดูว่างานของเขาจะสร้างรอยยิ้มในสังคมได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือรอยยิ้มในประเทศไทยทุกวันนี้ หรือการไหว้มันหายไปเยอะมากแล้ว
อืม
อยากถามหมวดว่าหมวดปุยรู้สึกไงบ้างว่า ทำไมคนไทยเนี่ยเขายิ้มยากจังเลย
ผมว่าอันนี้ความคิดผมนะพี่
ครับครับ
ผมว่าคนที่เดี๋ยวนี้มัน ผมว่าคนคนในกรุงเทพอะ อาจจะยิ้มง่ายขึ้น แต่ยิ้มมันยิ้มแล้วแฝงไปด้วย ความต้องการอะ ยิ้มด้วยความอยากได้
ยิ้มอย่างไม่จริงใจ
ใช่คือยิ้มยิ้มแบบ อยากได้แต่ไม่ได้ยิ้มอยากอยากที่จะให้อ่ะพี่
โอ้
พี่เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
พี่นึกออกปะบางทีอ่ะเราคิดถึงคนอื่นอ่ะบางครั้งเราอาจจะเป็นอยู่ก็ได้
ใช่เขาเรียกเขาเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าภาษาเขาเรียกไม่ได้ยิ้มด้วยตา
ใช่ปะ ใช่พี่
คือยิ้มแต่ปากอ่ะ
ใช่มันยิ้มแล้วแบบอ่ะคือมันเหมือนเราต้องต้องทำอะไรกันสักอย่างหรือหรือคุยกันเพื่ออะไรสักอย่างหรือแบบ
คือคือคือไหว้ไหว้
ใช่
ก็ต้องรู้สึกว่าเคารพศรัทธาถึงไหว้
ใช่แต่นี้ไหว้แล้วแบบอ่าโอเค
สักแต่ว่าเอาไหว้ไหว้ไปเถอะ
มันมันต้องคือโอเคเราต้องการอะไรจากเขา
แล้วเวลาที่ที่ที่หมวดเล่นดนตรีเนี่ย
ฮะ
ยิ้มไหม
ผมเป็นแล้วแต่อารมณ์พี่
ถ้าคนดูเขายิ้ม
ผม ยิ้มนี่ครับก็
อ่ะสมมติสมมติคนดูไปดูคนดูปกติดูกี่คนเอาเป็นแบบว่า
มีคนชอบ ที่เคยเยอะที่สุดเลยนะ
ใช่เยอะที่สุดเลย
ก็สองหมื่นสองหมื่นนะพี่
ฮะ
จริงงานที่ระยองครับเป็นงานแนวเดี๋ยวนี้คนคือคนเดี๋ยวนี้เริ่มฟังแนวนี้กันเยอะมากขึ้นนะพี่
โอ้โห
จริง
แล้วยังไงแล้วพอคนสองหมื่นคนนี่เราเล่นความสุขฟิลมาเลยใช่ป่ะ
ๆใช่
ยิ้ม
ยิ้มครับก็ยิ้มเราก็ยิ้มแลบลิ้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่มันคือคือดนตรีประเภทนี้มันเป็นอีกอย่างคือมันเป็นดนตรีที่ไม่มีจริตอะพี่
มันต้องแบบจริงใจอ่ะ
มันไม่ต้องมาใช่มายืนแอคกำไมถือขาไมมันไม่ใช่พี่
ใช่ใช่การเป็นนักร้องมันไม่ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วผม คือ อยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะ
มันคือความรู้สึก
ใช่มันเป็นความ
feel feel มันออกมา
ใช่มันเป็นความสุขพี่จริงๆจริง
มีชื่อวงไหมครับ
มีครับมาดากัสการ์ One One Circle พี่
ชื่อยาวยาว
ยาวครับยาวยาว
ขออีกทีขออีก
มาดากัสการ์ครับแล้วก็
มาดากัสการ์
one one ก็คือหนึ่งหนึ่งแล้วก็ Circle ครับวงกลม
วันวัน แล้วเล่นเล่นประจำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกอะเล่นประจำเล่นกลางคืนพี่แต่ตอนหลังคือมันกลัวเสียงานนะครับมันก็เริ่มเบรกเบรกเบรกงานงานกลางคืนไปบ้าง
ครับ อ่า ในวีคนี้มีไหม
วีคนี้มีมีเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไป
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
ไปศิลปากรพี่งานเฟชชี่
โอ้โห
แอะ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 
งานเฟชชี่ที่ศิลปากรเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่พี่
สมมติว่าพี่แบบแวะไปแล้วแบบพี่เข้าไปทักได้ป่ะ
โหพี่ผมว่าเขาเขาไม่มาหาผมแล้วล่ะพี่ครั้งนี้เขาไปดูพี่มากกว่าผมอีก
ไม่ไม่ ไม่เปล่าพี่อยากไปฟังเพลง
ได้ได้พี่ได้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 
พี่ไม่ได้คิดเรื่องสาวเสิร์ฟโอ้ยพี่คนทั้ง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้หน้าตาพี่ไม่ใช่เรื่อง
ใช่พี่พี่คนธรรมะธรรมโม
โอเคโอเคโอเค
หมวด
อย่างคุณหนุ่มเนี่ยนะธรรมะธรรมโมทำไปได้พูดถึงสาวเข้านิดโชเฟอร์ของเราก็เลยคลิกเปลี่ยนเรื่องได้ทันทีไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ต้องขอให้คุณหนุ่มได้พักสงบจิตสงบใจสักครู่เดียวก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า The Taxi ยังมีเรื่องกวนๆมาให้ชมกันอย่างนี้ครับ
คุณนุสบายมีวิธีการยังไงที่จะยิ้ม คือตอนนี้คิดว่ารอยยิ้มเนี่ยเขาเรียกประเทศเราว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ย
อือฮึ มันหายไปหน่อย
รุดรุดรุดว่าหายไปไหม
หายสิ สมมติว่าไม่ยอมรับกลุ่มคนที่เข้ามาปกครองประเทศกลุ่มเนี้ย
เฮ้ ย
กลับมาในช่วงสุดท้ายของ The Taxi กันต่อครับหลังจากที่เราได้เห็นการทำงานที่แตกต่างอย่างสุดขั้วทั้งสองด้านของผู้หมวดปุยมาแล้วก็เลยสงสัยว่ารอยยิ้มจากการสวมหมวกทั้งสองใบมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
เรามี eye contact กับคนดูแล้วยิ้มให้คนดูเนี่ย บ่อยกว่าตอนที่เรารับราชการใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
มันโหพี่
พี่พี่พี่ขอโทษนะพี่รู้สึกอย่างนี้
มันเป็นมันเป็นคืออย่าหาว่าเวอร์เลยพี่เดี๋ยวมันเป็นความรู้สึกเวลาอยู่บนเวที มันมันมีพลังอะพี่แล้วเราต้องส่งพลังอะ
เออ พลังพลังถูกต้อง
พลังจริงๆคือ คืออะไรอะ
พลังภายในด้วยนะ
ใช่มันคือ inner อะพี่คือที่แบบเราจะยิ้มหรือเราจะแบบมองแบบเอออะไรเงี้ยซึ่งว่าแบบโอ้โหมันต้องฝึกนะพี่
ใช่ ต้องฝึก
มันมันก็มีประสบการณ์เวลาไปดูเพื่อนเล่นคอนเสิร์ตไปดูแบบอ่าเพื่อนแนวเดียวกันเล่นอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันกลายเป็นเป็นการแบบเรียนรู้ครับแล้วเราจะรู้สึกว่าเวลาเราทำมันได้อะ เราลงมันเราลงมาจากเวทีอะโคตรมีความสุขเลยพี่
อย่างที่ที่หมวดพูดก็ถูกนะเพราะว่าเคยมีคนพูดพี่ฟังว่าบางครั้งเราเห็นตำรวจที่ประเทศนอกเนี่ย
ครับ
เขาได้รับรอยยิ้มจากจากชาวบ้านเยอะ มันเหมือนกับเขาฝากทุกอย่างไว้กับตำรวจได้
ใช่พี่ใช่ใช่
แต่แต่บางครั้งภาพลักษณ์ของของตำรวจที่ปุยเล่าให้พี่ฟังเนี่ย
เข้าใจ
บางครั้งเราอาจจะไม่รับภาพลักษณ์หรือว่าความรู้สึกที่ไว้วางใจ
คือมันเหมือนเริ่มเป็นนโยบายที่ ทำให้คนเข้าแบบ คือตำรวจต้องต้องเข้าหาประชาชนมากขึ้นมันไม่ใช่ระบบเจ้าขุนมูลนายตำรวจเป็นนายประชาชนมันไม่ใช่แล้วพี่
อ่า
แต่ว่ามันคือมันต้องเริ่มอะครับ
ครับ
ทุกวันนี้มีเด็กมีเด็กการแบบปล่อยนโยบายประเภทนี้ออกไปเยอะมาก
อืม
เพื่อเพื่อให้แบบซึมซับคือบางคนมันไม่เหมือนกันนะพี่
อืม
มันก็เลยแบบ แต่ว่ามันต้องเริ่มอะครับ
พี่เคยไปช่วยโครงการอะไรนะฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ฝากบ้านมากับตำรวจ
นะครับปรากฏว่าไงฮะ
แล้วพี่ว่าเป็นไงอะครับ
ก็ มัน
ไม่คือ
มันไม่มันมันไม่ได้หายเฉพาะของ มันหายไปทั้งบ้านเลย มันหายไปทั้งบ้านครับ
จริงเหรอพี่
โครงสร้างยังไม่เหลือเลย
เอาจริงเหรอพี่
พูดเล่น
<laughs>
โครงสร้างฝากบ้านให้ตำรวจเนี่ยโครงการนี้พี่จำได้เลยดีมาก ทำตำรวจยึดบ้านเลย
มันมัน
เจ้าของไม่นอนที่อื่น
อืม
พูดเล่นนะพูดเล่น
คือ
นี่ นี่ขอร้องอย่าไปเล่าต่อเดี๋ยวพี่โดนเดี๋ยวพี่โดนโดนด่า
เข้าใจก็ โหไม่พี่ไม่แต่ผมเข้าใจนะ
พูดขำๆกันฮะ
เข้าใจอ่ะเข้าใจที่พี่พูดแหละคือมันต่างคนมัน พื้นฐานทางชีวิตมันมาไม่เหมือนกันนะพี่
ใช่
อันเนี้ยผมอะผมไม่ได้พูดฝั่งว่าผมเป็นตำรวจนะ
ครับ
แต่ผมพูดแบบแบบว่าผมได้สัมผัส กับอาชีพตำรวจแล้วผมก็ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งด้วย
ครับ
ผมเลยเข้าใจไง
ครับ
แต่ว่า อย่างน้อยคนที่เข้าใจหนึ่งคนขอมีสองคนสามคนแล้วมีคนเข้าใจมันขึ้นเรื่อยๆมันไม่ทำมันก็คงโอเคขึ้นนะพี่
ครับ
มันต้องเริ่มนะ
อันนี้อันนี้เราพูดในภาพรวมแล้ว
อืม
คราวนี้ถามเรื่องส่วนตัวปุ้ยหน่อยมีมีแฟนยังมีแฟนยัง
ได้ มีแล้วพี่
จะแต่งงานเมื่อไหร่
ยังครับ
คบกันมากี่ปีกี่ปีแล้ว
เจ็ด
เจ็ดปีเดี๋ยวก็เลิกเท่าพี่อ่ะ
เฮ้ยผมเลยปีที่แปดแล้ว นี่เข้าปีที่แปดแล้ว
ก็เป็นพี่อ่ะพี่เขาปีที่แปดก็เลิก
จริงปะ
จริง เอาพูดแค่นี้ถามแค่นี้เดี๋ยว
เฮ้ยแต่ผมไม่อยากเลิกนะ ผมไม่อยากเลิกไง
ผมประทับใจคำพูดหนึ่งครับ ที่เขาบอกผมว่าการที่จะทำให้คนเรานั้นมีรอยยิ้มได้ง่ายก็คือว่าขอนิยามของมันได้ไหม นิยามของรอยยิ้ม
อย่าเขินที่จะมีความสุขอะพี่ผมว่านะ
ค่อยดีมาก อย่าเขินที่จะมีความสุข
มัน คือคนเราบางทีมันเจอคนหน้าแปลกแล้วมัน เขาไม่ยิ้มเพราะว่าเดี๋ยวก็กลัวไอ้นี่จะคิด เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
พี่พี่แต่พี่พี่ใช่พี่เข้าใจ
จากคนส่วนตัวนะพี่ แต่ว่าไอ้คน
กลัวยิ้มฟาวไง
มันใช่เออมันกลัวฟ้าเหมือนยิงเหมือนเหมือนเหมือนว่าวอ่ะ
เขาเรียกพอยิ้มแบบเออว่า แบบวืดอ่ะ
ใช่ใช่พี่
แบบสวัสดีครับไอ้ทางนู้น
แล้วก็แล้วก็
ฮะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ยิ้มฟาว ฟาวครั้งที่หนึ่งละเข็ดเด้
ใช่ มันก็ต้องคือผมว่ามันก็ต้องปรับทัศนทัศนคติแบบคือเรา เราไม่มีอะไรต่อกัน
แต่แต่พี่พี่ว่าพี่ชอบนะชอบทำให้คนยิ้มฟาว มันทำให้คน
พี่ขี้อำนี่ ใช่ไหม พี่มีความสุขไง
ลองไป ลองไม่ลองเล่นกับเพื่อน ให้มันขาดความมั่นใจเล่น
เออผมเข้าใจผมเข้าใจพี่
ให้แบบ
ไม่แต่พี่เอาพี่คิดดูพี่ พี่กล้าทำให้คนแบบคนที่เขาอยากยิ้มให้พี่โดยที่พี่ไม่รู้จักอ่ะ แล้วพี่ไปแบบไปทำเขาฟาวอ่ะพี่พี่คิดถึงจิตใจเขาดิโอ้โหหนุ่ม
ว่า
Sornram อ่ะเฮ้ยแบบทำไมอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มีส่วนใหญ่จะเล่นกับคนนั่นเอง คนเนี่ยที่เขามาทักทายอะไรเนี่ยวันนี้ขับแท็กซี่เนี่ย
เออ
เขาก็ทักเราเราก็เขาเรียกไงนะเราต้องสำนึกในบุญคุณเขาว่า
อืม
ถ้าเราไม่มีเขาเนี่ย
เขาใช่